ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณนะครับ ที่มีหมอกนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นมาอยู่นะครับ ก็ถือว่าสวยสวยใช้ได้นะครับ บริเวณนี้จะมีหมอกเยอะนะ เป็นที่พักแพะอ่าที่พักของบริเวณนกต่างๆนะ ประมาณสักเกือบหลายสายพันธุ์นะครับ คือตอนนี้เช้าๆครับ จะเห็นว่านะบรรยากาศที่นี่นะฮะ สุดยอดมากขณะนี้ครับ หกนาฬิกาสิบห้านาทีนะฮะ ประเทศไทยเราก็ยังโอเคนะครับ แต่ว่าถ้ามีหมอกมากนะครับ ตอนตอนเย็นก็ตอนเที่ยงก็อากาศจะร้อนนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้กับบริเวณที่นี่นะครับ ก็อย่าลืมมานะครับ ตอนเช้าๆก็สามารถตื่นขึ้นมารับแสงแดดรับไออุ่นจากธรรมชาตินะครับ อากาศก็เบิดเบิดนะครับที่นี่ จะเห็นว่านกกำลังบินนะครับ บินออกมาสู่เวหานะครับ ไปหาอาหารนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นที่พักผ่อนของนกนะครับ นะครับ บิน ผมมาทุกเช้าครับ มาดูบรรยากาศที่นี่รู้สึกว่าสบายสบายนะครับสำหรับดวงอาทิตย์นี่นะกำลังส่งขึ้นมาอีกนะฮะบรรยากาศที่นี่นะดวงอาทิตย์ก็สวยงามนะครับ ขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับ คุณเคยมาที่นี่หรือเปล่า คุณเคยมาดูบรรยากาศที่นี่หรือหรือเปล่านะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับของประเทศไทยเรานะฮะที่นครศรีธรรมราชนะครับ มาเที่ยวได้เลย นี่ขนาดที่ราบนะครับ ถ้ามีที่บนภูเขานะครับ แถวลานสกาหรือว่าแถวล่อนพิบูลเนาะจะมีเขาขึ้นไปได้นะฮะใช้รถรถยนต์ขึ้นไปได้นะครับ จะเห็นได้ว่าเช้าเที่ยงเย็นครับ จะมีหมอกถึงภูเขานะ บรรยากาศเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่านี่แค่ที่ราบนะครับ หมอกสวยงาม บรรยากาศที่นี่รับไออุ่นนะ คนจะแวะถ่ายรูปกันนะครับ ตอนเช้าๆก็คือทางไปสนามบินนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ ก็มาดูนกนะครับ ทุกทุกเช้านะครับ ตอนอากาศแบบ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ หรือว่าตอนเที่ยงจะมีนกนะครับ บินโฉบไปมาไปมาบริเวณนี้นะครับ หาอาหารนะครับ เพื่อมาให้นกมาให้ลูกนกนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศที่นี่นะครับ อากาศเย็นนะครับ ตื่นตาตื่นใจมากสำหรับการได้ดูบรรยากาศที่นี่ครับ รู้สึกว่า ถ้าเรานอนที่บ้านนะเราไม่มาดูว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างในโลกเรานะที่มันสวยงาม นะครับ เราไม่ได้มาสัมผัสตรงนี้นะครับ ดวงอาทิตย์ก็เต็มใจนะฮะตอนนี้ แสงดวงอาทิตย์แดด ออกคล้ายๆสีแดงนะฮะ โดยการที่ว่าแสงจากหมอกตัดไปนะทำให้เขา สวยงามกำลังขึ้นมาอยู่นะฮะ ก็เป็นบริเวณกว้างนะครับ นี่ครับ สุดยอดนะครับ ไม่กล้าเดินเข้าไปนะกลัวงูจะฉกนะครับ แต่ว่าดูบรรยากาศนี่ก็ถือว่า โอเคนะครับ ใช้ได้สำหรับ ที่นี่นะครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe คนพลัสด้วยนะครับ ช่อง Channel RL นะครับ ทาง YouTube ก็ขอขอบคุณครับ